นะว่าเป็น ว่าเป็นเป็น มาว่าเป็น ว่าเป็นตี กษัตริย์นี่กษัตริย์ตราออก ออก จากผาลามามาเดินดงเอ้ยเอ้ย เอ้ยพระเวทนะว่าสันดอน มาพระเวทเนว่าสันดอนโซ ลิยะมาว่าวงเท้าเธออุ้มองค์ นี่เท้าเธออุ้มองค์ องค์ชามาองค์ชาลี องค์ชาลีนาชมว่ามาตีเอาสีสีสีพันและยาอุ้มแก้วมาแก้วกันนา กุมาลีเจ้าตามเสด็จเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเจ้าตามเสด็จเสด็จตาม พระสามี จอละลี มานายพรายยาทิมของพากรเนก็อ่อนนังก็อ่อนอาบในเย็นเย็นเก่งเก่ง แน่เอาเย็นและยับมาลงไล่ไล่ชะนีน้อยน้อยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยชะนี วันน้อยน้อยมันหอยกิ่งไม้วันลำพี่ไลพี่ไลเก่ง นี่ร้องรำพี่ไรอยู่บนยอดยางหวนพระไทยมาให้รักข้างคิดถึงคงสุรางที่เคียงก่อนนะโอ้แจวแจวมาว่าแววเสียงสนอมาว่าซ้ำเนียงนี่ฉันในวอนร้องเรียกผัววะ ว่าผัว โวยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยร้องเรียกนี่ว่าผัววะมาว่าผัวโวยทำไมไม่หอย กิ่ง เน่ทำไม ว่าไม่หอยให้เมียชื่นใจนนหมูลิงคางโอโอโอบางลิงลมโอบางก็ลอยกลิ้งกลมตามลมพระพายบนต้นตะโกเอ้ยเอ้ย มาขึ้นต้นตะกอขึ้นต้นตะกอยตะเกียกตะกายตะเกียก ตะเกียกตะกายมาแล้วห่อหายละเหตุ นาลอยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเหมือนเราทั้งสี่ มาเดินไพรไม่มีผู้ใด จะติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำเป็นกรรมมาพลอยเอาสัตว์สัตว์ให้เลื่อนลอยออกจากภา ลา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยนอนนอนนอนละนอนนกขมิ้นว่าสีเหลืองอ่อนมันโกกลูกนอนกิ่งกิ่ง มันโกก ว่าลูกนอนมันโกกลูกนอนละอยู่บนต้นเลิกสาพอชา ลีเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยพอชาวาลีเอ้ยช่างอาภัพจึงชี้ประหาดวันนอนนอนนอนละนอนนะวันนอนแน่ละนอนแน่นะว่าตุ๊กแกมันร้องจะกินตับมันอาปากกันอยู่พังับพังับพังับตุ๊กแกมันถามว่า สตัง ที่ไหนกระเป๋าโยมกำลังขยับขยับว่าหมดกันแล้วหรือยังเอ่ยเอ่ย เอ่ยถ้าหากว่ากลัว กิ่ง นี่ถ้าหากว่ากลัวอย่าร้องให้ดังวันนิ่งนิ่ง วันนิ่งซะ ว่าสะนิ่งเน่เอานิ่งซะ ว่าสะนิ่ง ว่าเดี๋ยวลิงจะจับมาเอาใส่ถังไปขายเมือง จีนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปขายเมืองจีนกันหามเนว่าร้อง ฮาวายแล้วปายเนว่าปายปีนกลัวมันจะแกะหน้าตีนถอดเอาเอากำไรว่าสี่กษัตริย์เอ้ยเอ้ย ว่าสี่กษัตริย์ว่าสี่ว่าสี่กษัตริย์นั้นเดินเดินนั้นเดินออกจากเวียงชัยสู่เจตราช นคร นั้น และ